โทษทีนะฮะ
ปิดท้ายเลย
ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยสปอนเซอร์แม่ทีมข้ามค่ายแม้แต่ครั้งเดียว เพราะวันนี้ผมเอง ให้ความเคารพ ผู้นำทุกค่ายที่ทำธุรกิจเครือข่าย ส่วนใหญ่คนที่มาคุยกับผม ผมจะถามว่าพี่ครับ ถึงเวลาหรือยังที่เราจะมาถึงคำว่าแก่นของธุรกิจเครือข่าย ซึ่งผมเองเนี่ยถึงมา 20 ปีที่แล้ว ผมค้นพบตั้งนานแล้วว่าไอ้คำว่ามั่นคงในธุรกิจเครือข่ายมันคืออะไร ในขณะที่หลายๆคนน่ะ ยังวง ยังวังยังวนอยู่กับธุรกิจเครือข่ายแบบเก่าๆ เฮโลโลสารพากันไปนู่นไปนี่ แล้วก็ไปสร้างความเจ็บช้ำให้กับคนที่ตามอยู่เรื่อยไป ถ้าวันนี้พี่คิดว่าพอแล้วกับการทำธุรกิจเครือข่ายแบบเก่าๆ เรามาคุยกันพี่ วันนี้ผมเจอแล้วเขาไอ้มั่นคงคือว่าอะไร เมื่อก่อนคำว่ามั่นคงแต่ละคนคือคำว่าบริษัทมั่นคง ซึ่งผมก็เคยเข้าใจอย่างนั้น ผมเคยทำธุรกิจเครือข่ายเบอร์ A ตัว A เหมือนกัน ผมก็ชัดเจนบริษัทมั่นคง ผมทำไป3 ปีรายได้ผมประมาณ 20,000 กว่าต่อเดือน แต่ในขณะที่เพื่อนผมเอง อีกหนึ่งคน ทำธุรกิจขายตรงพร้อมกันเลยวันเดียวกัน3 ปีผ่านไปเขาได้เดือนละล้าน เราภูมิใจกับคำว่ามั่นคงของบริษัทเรา ยักษ์ใหญ่หนึ่งมั่นคงไปเที่ยวต่างประเทศมา แต่เพื่อนเรา เดือนละล้าน ก่อนนั้นเราไปกล่าวหาว่าบริษัทเขาไม่มั่นคง มันก็เลยทำให้เรามาต้องถึงจุดว่าเอ้ยคำว่ามั่นคงมันคืออะไรกันแน่ระหว่างบริษัทกับทีม นี่คือเรื่องจริงนะพี่ วันนี้ตั้งแต่เราลงไปต่างหากที่เรียกว่ามั่นคงสำหรับเรา แต่ปัญหาคือเราจะทำยังไงให้ตั้งแต่เราลงไปเกิดคำมั่นคงตลอดไป มันก็เลยเกิดการสร้างองค์กรขึ้นมา หลายคนก็พยายามจะสร้างองค์กรเหมือนผมบ้างมีทีมนู้นมีทีมนี้แต่คำว่าแก่นของการสร้างองค์กรมันไม่ได้แค่มีทีมมีคนมีระบบ มันต้องมีแบรนด์ ต้องสร้างแบรนด์แบรนด์สร้างขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อจะสามารถดูแลคนของเราได้ตลอดเวลาตลอดไป นะครับ ผมก็มีโอกาส แลกเปลี่ยนแนวคิดกับพี่ทันผมไม่ได้สปอนเซอร์เลยนะวันแรกที่ผมกับพี่ทันนัดกันผมคิดว่าพี่ทันจะมาสปอนเซอร์ผมด้วยซ้ำไป นี่คือเรื่องจริงและผมเปิด open ผมเปิด open อยู่แล้ว แต่ผมก็เล่าเรื่องราวทุกอย่างผมก็สอนแต่ละคนว่าวันนี้ทุกค่ายดีหมดทุกค่ายดีหมดแต่ถ้าเกิดจะตัดใจทำที่ไหนมีวิธีทำที่จะทำให้ตัวเองสำเร็จได้หรือยัง เพื่อนผมมีจุดเด่นอยู่หนึ่งเรื่อง คือผมเนี่ยจะมีเพื่อนใน Facebook ค่อนข้างเยอะ แล้วเพื่อนใน Facebook ผมก็ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้นำเครือข่าย
ครับ
สิ่งที่ผมคิดในใจอย่างเดียวคือคนนี้ขาดอะไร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 ถ้าเกิดเขาได้มีโอกาสอยู่กับผมผมจะเติมให้
อืมวิเคราะห์เลยใช่ไหม
นี่คือเรื่องจริง แล้วผมก็บอกกับพี่ทันเหมือนกันว่าเหมือนกับพี่อั๋นถามว่าถ้าเกิดมาอยู่กับผม แล้วจะตกอยู่ใต้ผมนะพี่ทันคิดยังไง
อืม
ในฐานะที่พี่ทันเป็นคนหนึ่งในวงการเครือข่ายที่ คนค่อนประเทศรู้จัก
ใช่
โอเคไหมแล้ววันนี้มาอยู่ภายใต้เล็กและพีพัฒน์ ขอโทษทีครับเล็กและพีพัฒน์ก็คนมีคนรู้จักทั้งประเทศเช่นเดียวกัน
นี่
ถ้าเป็นเบอร์หนึ่ง แล้วเดือนละแสน กับเป็นเบอร์10แต่เดือนละ10 ล้านอันไหนน่าจะดีกว่ากัน
ไม่น่าคิดเลย
แต่มันไม่ใช่10 ล้านนะพี่10 ล้านมันคือส่วนตัวแต่ถ้าเกิดทั้งหมดทำงานง่ายกว่าเดิม อันไหนมันน่าจะเป็นภาวะผู้นำมากกว่ากัน บางคนไม่เข้าใจอุ้ยจะต้องไปอยู่ใต้เล็กใต้เล็กใต้เล็กตลอดเวลา ถ้ามันมีปัญหาอะไรแล้วเล็กดูแลได้อันไหนดีกว่าที่จะไม่มีคนดูแล ผมเป็นคนหนึ่งนะพี่ ผมมาเอิญดูจากจังหวัดผมยึดมั่นอย่างหนึ่งผมเป็นคนดี ผมเป็นคนดีมากพอแล้วผมไม่เคยคิดทรยศใคร นะครับ ผมบอกว่าวันนี้ผมทำอาชีพเครือข่ายอย่างเดียว วันนี้พวกพี่ก็อยากสร้างองค์กรเหมือนกันใช่หรือไม่ใช่ ผมถามพี่ว่าไอการสร้างองค์กรที่ว่าใช้เวลาวันเดียวอ่ะ มันไม่ผมมาถึงจุดนี้ผมใช้เวลา20 ปี จึงสามารถทำให้คนรู้จักว่า The Pink เป็นใคร แต่ถ้าเกิดพี่จะไปสร้างทีมพี่เพื่อให้ทีมพี่เป็นที่รู้จักเหมือน The Pink รู้จัก กับการที่ว่าพี่มาเป็น The Pink เลยอันไหนมันจะมีประโยชน์กับพี่มากกว่ากัน พี่อย่าคิดว่าผมคือ The Pink พี่ก็คือ The Pink พี่คือ The Pink ใช่หรือไม่ใช่ หรือบางคนอาจจะไม่ใช่ The Pink ก็ได้ พี่อาจจะเป็นพี่ทันพี่มดทีมพี่ทันพี่มดแต่เราอยู่ร่วมกัน ทำงานแบบไหนทำกันไปแต่วันนี้ระบบของ The Pink มีอะไรที่จะต่อเติมให้ได้ เรามาช่วยกัน พี่ว่าอย่างนี้ดีไม่ดีครับ ขอบคุณพี่มากนะครับขอบคุณพี่ทันขอบคุณพี่มดนะครับที่มีบริษัทมากกว่า40 บริษัทให้เลือก
โห
จริงๆคือผมคือพี่มดกับพี่ทันพูดผมตลอดเวลาเล็กค่ายนี้เป็นยังไงเล็กค่ายนี้เป็นไงเล็กค่ายนี้เป็นไงเล็กค่ายนี้เป็นไงผมไม่เคยบอกว่าค่ายไหนไม่ดีสักค่ายนะ แต่ผมกำลังจะว่าผมมีดีกว่าอย่างไรมากกว่า นะครับเราทำงานกันมาเมื่อก่อนไม่รู้จักเดี๋ยวนี้มันเป็นพี่เป็นน้องกันหมดแล้ว ดังนั้นพี่ครับผมกล้ารับประกันพวกพี่ว่า พวกพี่มีความศรัทธาพี่มดกับพี่ทันอยู่แล้วใช่หรือไม่ใช่ ใช่หรือไม่ใช่ พี่มดพี่ทันสามารถทำให้พวกพี่สำเร็จได้หรือไม่ได้ เมื่อก่อนพี่มดพี่ทัน ไม่มีปากไม่มีเสียงอะไร ถึงมีไปก็ไม่มีใครฟัง แต่วันนี้ พี่มดพี่ทันและก็หนึ่งคน ที่จะอาสาเป็นกระบอกเสียงแทนพวกพี่ เพื่อจะทำให้พวกพี่ทำเครือข่ายได้สำเร็จเร็วกว่า นะครับอาจจะไม่ได้เปิดถึง19 ปีมาก่อนหน้านี้เพิ่งจะ5 ปีแต่ไม่ใช่หมายความว่า5 ปีจะเป็น19 ปีไม่ได้นี่นะ นะครับวันนี้พวกพี่โชคดีมากที่ก้าวเข้ามาสู่ในช่วงนี้ สัปดาห์ที่แล้วฟีดข่าว บอกว่าบริษัทขายตรงน้องใหม่ที่มาแรงอันดับหนึ่งคือ Sapp888 ใช่หรือไม่ใช่ ถ้าพี่ตัดสินใจทำธุรกิจขายตรง พี่จะไปทำธุรกิจขายตรงกับบริษัทน้องใหม่ลำดับเท่าไหร่ระหว่าง10กับ1นะพี่ จริงหรือไม่จริง ไอตอนที่1เนี่ยยังไม่มีพี่มานะ
ครับ
แต่ตอนนี้พวกพี่มานะมันค่อนประเทศนะ
<laughs>
ถ้ามีมากกว่าหนึ่งคงจะเป็นมากกว่าหนึ่งแล้วล่ะจริงหรือไม่จริงครับดังนั้นวันนี้เราก็มาตอกย้ำเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นใจด้วยว่าวันนี้ที่ตัดสินใจได้ถูกต้องนะครับที่เดินตามอาจารย์ทั้งสองท่าน แล้วผมก็เชื่อว่าพี่สำเร็จแน่นอนกับบริษัทแซ่แปดครับ
โอเคนี่ก็